บล็อกลม6 หุนไม่แรงนะครับ แต่ถ้ายี่ห้อแพงๆก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้ยี่ห้อถูกก็อาจจะมีปัญหา ถ้า6 หุนยี่ห้อดีๆ พวกของญี่ปุ่นหรือ ของแพงๆนี่ก็ตัวเป็นหมื่นนะครับ 9,000 12,000 แต่นี้ก็ของถูกครับ ซื้อมาแค่ประมาณ 3,000 ของถูก6 หุน ส่วนมากคือการออกแบบเนี่ย ใบพัดต้องใหญ่นะครับ คือปริมาตรใหญ่ใบพัดใหญ่ แต่ตัวลูกนกเนี่ยจะต้องเล็ก แต่รุ่นนี้นะครับ ลูกนกใหญ่มากครับแต่ใบพัดเล็กข้างในเล็กครับ ซึ่งมันจะ ต้องใช้ปั๊มลมแรงก็ยังสู้ตัวเล็กไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า นกมันใหญ่ครับ อันนี้ก็คือแก้ปัญหาก็คือเจียนะเจียลูกกึ่งเนี่ยนะ ให้มันเบาไป3 ขีดนะครับ ใช่เจียจนกิ่วเลยครับออกไป3 ขีด ก็ช่วยได้เยอะ แต่ใช้ไป ก็ยังไม่มีแรงขนาดซื้อมาใหม่ครับตอนแรกตอนหลังก็เลยต้อง ไล่ลมไปไล่ลมมาปรากฏว่าต้องเอาตัวลมมันออกไม่พอนะครับ ก็เลยต้องเอาตัวเนี้ยออกไปตวงคราวนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยครับแรง แต่ถ้าบางตัวก็อาจจะ บริษัทอื่นลมอาจจะอยู่รูอื่นนะครับ อันนี้เป็นน็อตยึด4ตัวหลักนะฝาครอบหลักแต่ว่าตัวยึดกรงในจะมี3ตัวอันนี้ยึดใบพัดใน แต่ไอ้รุ่นยึดใบพัดในเนี่ย ไม่ดีครับเพราะว่ามันแกว่ง มันไม่เสถียรนะ ใช่เวลายิงติดก็จะต้อง ยิงติดพอดแพดพอดแพดแล้วก็ ถ้ายิงเข้าติดแล้วก็กดออก ยิงสลับไปสลับมานะครับเราไม่ต้องรื้อ แต่ส่วนมากยี่ห้อแพงๆเขาก็จะ ตัวลูกกรงเนี่ยเขาจะให้เข้าบล็อกเลยครับไม่มีน็อตยึดจะเป็นสลักอยู่ข้างในไม่จำเป็นต้องใช้น็อตเลยอย่างเงี้ยไม่ดีเพราะว่ามันการ balance พอยิงไปมันบิดตัวมันก็จะติดได้ ถ้าที่ห้องแพงเขาจะมีสลักสลักอยู่ข้างในเลยยึดนกไว้ไม่ให้ขยับ เอ้ยยึดลูกกรงใบพัดไม่ขยับแต่นี่ไม่ทำสลักข้างในครับแต่มายึดข้างนอกนะครับ มันก็การให้ตัวเวลายิงบางทีแป๊ดแป๊ดติดขัดยิงสมมติยิงเข้าแป๊ดแป๊ดติดขัดแล้วก็ปรับยิงออก สลับไปสลับมาเราไม่ต้องไปรื้อใบพัดบ่อยนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ ไอ้เนี่ยหยอดน้ำมันทุกวันแต่ความจริงห้ามหยอดนะครับเพราะใบพัดไม่กลางครับ พอหลายเดือนได้ยิงพอดแพทย์ก็ต้องถอดมาเป็นสนิมเนอะข้างในก็มาเช็ดหยอดน้ำมันเช็ดให้เอี่ยมแห้งใบพัดนี่ต้องให้แห้งนะครับ บางทีมีคราบน้ำมันแล้วก็เอามีดขูดๆให้ใบพัดมัน ไม่ติดคราบน้ำมันจระบีนะครับต้องเอาใบพัด6 อันมาขูดด้วยครับ แต่ไอ้ที่เขียนไว้หยอดน้ำมันทุกวันไม่ว่าน้ำมันจะใส่ไงก็ห้ามหยอดเพราะว่าฝุ่นมันจะไปเกาะใบพัดใบพัดก็จะ กางบ้างหุบ ค้างบ้างครับ แต่ถ้าให้ใบพัดแห้งนี่มันจะหุบกลาง มันก็จะไม่ติดครับเวลาเราหมุนแกนดูดังแก๊ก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 เพราะว่าใบพัดกลางครับ อันนี้ก็ลองไล่กันดูนะครับว่าไอ้6 หุนถ้าซื้อยังถูกมาลองไล่ดูว่าจะต้องถอดตัวไหน จะน็อตตัวไหนอะไรนี่ผมไล่ลองถอดตัวนี้ปิดตัวนี้ ไม่สำเร็จสุดท้ายมาถอดตัวนี้ออกไปเลยครับเพราะว่า บางทีการออกแบบลมออกไม่พอบางที ลมบางทียิงออกแรงแต่ยิงเข้าเบาคือลมไม่พอ แล้วก็ ลมออกช้าใบพัดก็ลุกใบพัดหมุนช้าหมุนลูกกรงช้าแล้วก็ต้องไปหาวิธีแต่ตัวนี้ก็ ทำไปทำมาเป็นชั่วโมงก็จะ รู้เคล็ดลับระบบมันครับต้องเอาตัวนี้ออกไปเลยครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ลมแรงก็ลองดัดแปลงกันดูนะครับ แต่น้ำมันที่เขียนว่าหยอดทุกวันนี้ห้ามหยอด น้ำมันใส่แค่ไหนก็ห้ามหยอดครับแม้แต่น้ำในปั๊มลมเข้าไป6 เดือน8 เดือนเป็นคราบ น้ำก็ต้องมาถอดเช็ดนะถอดเช็ดใบพัดถอดเนี่ยขนาดน้ำเปล่าๆก็ยังเป็นคราบได้ใช่เป็นตะกอนได้ นะครับ ห้ามหยอดนะครับหยอดทุกวันนี้ห้ามหยอด